หงหยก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  หงเมื่อกี้พี่เอสไปมาพี่แหม่มไม่ได้ไป พี่เอสพี่เอสพี่จอยพี่จอยพี่แหม่มยืนต่อคิว พี่ต่อคิวอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ถ่ายเลยลูก ได้ยินเสียงตะโกน
เป็นทับหน้า ขอใครไปอย่างนั้น
ไปกันใหญ่เลย นี่ถ่ายเราหรือเปล่า ถ่ายทองเหรอ อ๋อโอเคค่ะแป๊บนึงค่ะ เห็นไหมเราไม่ถูกกว่าดารา มา